ฝักนี้คือฝักที่ผสมแล้วนะครับเมื่อกี้ผมถ่ายไม่ชัดไม่มีใครช่วยถ่ายจริงๆ ผสมเองถ่ายเองนักเลงพอ อันนี้ ฝักตัวเมียเล็กจริงๆเล็กจริงๆมีถ้าผสมติดน่าจะได้ เม็ดมาไม่เยอะ แต่ สังเกตดูว่าถ้า ผสมติดเนี่ย ก้านเขาจะไม่แห้งแล้วฝักตรงที่เป็นตัวเมียตรงเนี้ยตรงส่วนข้างล่างเนี้ย เขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก้านนี้ก็จะไม่เหี่ยวแต่ถ้าไม่ติดก็คือก้านจะเหี่ยวไปเอง ต้นนี้ก็คือผสมเสร็จแล้ว อันดับต่อไปพรุ่งนี้เราก็จะเก็บเกสรตัวนี้ของต้นนี้ ซึ่งเป็น บางใหญ่ เราจะไปผสมกับลูกไม้ปีกผีเสื้อที่ ผมมีรอติดฝัก อยู่ น่าจะ พร้อมผสมเร็วๆนี้ครับผม ขอโทษทีคลิปก่อนหน้าถ่ายไม่ชัด ขอบคุณมากครับ